ไปต่อกันที่จังหวัดสกลนครค่ะ ทางสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับจังหวัดสกลนคร จัดกิจกรรมเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนหมูโพสีชุมชนพัฒนาที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนค่ะ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับจังหวัดสกลนคร จัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่โรงเรียนบ้านดอนหมูโพสีชุมชนพัฒนา ตำบลงิ้วดอน อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนครค่ะ โดยมีนายชยุทธวงศ์วณิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน พร้อมด้วยนางชุติมารูยิ่ง รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร เหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสกลนคร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสกลนคร หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน จัดกิจกรรมค่ะ ไปร่วมเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับน้องๆนักเรียน แล้วก็มอบอุปกรณ์การเรียนเครื่องอุปโภคบริโภคด้วยค่ะ
สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับจังหวัดสกลนครดำเนินโครงการน้ำพระทัยพระราชทานนะครับมาเป็นปีที่ ยี่สิบหก โดยตลอดระยะเวลา ยี่สิบหก ปี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินส่วนพระองค์ห่วงใยและทรงติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อพระสงฆ์นิกรอย่างหาที่สุดมิได้ครับ
แฮปปี้ไปกับน้องๆเลย
ครับ
อืมได้กินไก่ทอดแบบเต็มคำทาร์ตไข่เออว่าแล้ว
อ่า นี่นี่คนนี้ยกนิ้วให้เลยครับว่าอร่อยจริงๆครับ
อร่อยโอ้เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ ค่ะอืมอยากให้ผู้ใหญ่ไปไปหาน้องๆบ่อยๆนะ
ใช่ครับ
ค่ะ